สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการคิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็หยุดแปลภาษาในหัวนะครับ โอเค ผมไปเจอคลิปหนึ่งของชาวต่างชาตินะครับ เขาได้แชร์ 4 trick ที่จะนำมาปรับใช้ทำให้เราได้พูดคล่องขึ้น โดยไม่ต้องแปลในหัวนะครับ เพราะว่าการแปลในหัวเนี่ยมันจะทำให้เราติดอยู่ระหว่าง 2 ภาษานะครับ โดยที่ตะกุกตะกักคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับเขาพูดถึงการแปลของคุณนะครับ ให้หยุดแปล หากคุณแปลทุกคำในหัวเนี่ยภาษาของเราจะช้าลงแล้วก็ตึงเครียดนะครับ คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร สมองของคุณติดอยู่ระหว่าง 2 ภาษาเนาะเคล็ดลับในการเรียนรู้สั้นๆ ก็คือ การเรียนรู้เป็นประโยคนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คำศัพท์เดี่ยวๆ ตัวอย่างเช่นนะครับผมแทนที่จะเรียนคำว่า I A ant มด water น้ำนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า I want to sleep นะครับ ก็แค่เรียนรู้เป็นประโยคไปเลยนะครับ ความคิดที่สมบูรณ์เนี่ยเมื่อคุณจะใช้งานหรือว่าเหนื่อยอยากนอนเนี่ยก็ให้คุณพูด I want to sleep ไปเลยนะครับผมเมื่อคุณรู้สึกอยากนอน เห็นไหมครับว่ามันไม่มีการแปลภาษาเลย เพียงแค่ใช้มันในสถานการณ์นั้นๆนะครับเคล็ดลับข้อที่2นะครับก็คือพูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีคู่หรือว่ามีครูนะครับ แค่พูดกับตัวเอง สิ่งนี้เนี่ยจะช่วยสร้างความมั่นใจแล้วก็ฝึก skill ในการพูดของเรานะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็พูดคุยระหว่างเราทำกิจวัตรประจำวันนั้นนะครับ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่นนะครับก็ I'm making coffee นะครับ หรือไม่ก็ The water is hot นะครับ This coffee is smell good อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ระหว่างเราทำอะไรเงี้ยก็พูดคำนั้นกิจวัตรนั้นไปเลยนะครับ เคล็ดลับข้อที่ 3 นะครับผมก็ให้คิดภาษาอังกฤษทั้งวันนะครับผมการคิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ มันจะฝึกสมองของคุณเนี่ยให้อยู่ในโหมดภาษาอังกฤษนะครับ แม้เราจะไม่พูดก็ตามนะครับ เพียงแค่การคิดเนี่ยจะช่วยให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เหมือนกันนะครับ เราจะฝึกได้ยังไง ก็เมื่อเราดำเนินวันไปนะครับ ก็ให้อธิบายสิ่งต่างๆ ในใจเรานะครับ อย่างเช่น It's a beautiful morning นะครับ He looks tired นะครับ That dress is blue นะครับ I forgot my keys เป็นต้นนะครับ ผมก็ให้คิดว่า วันนี้เป็นวันยังไงนะครับ ให้คิดตลอดทั้งวันเลยนะครับ ข้อที่ 4 นะครับก็คือเรียนรู้วลีไม่ใช่คำศัพท์นะครับ หลายๆ คนเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ท่องจำศัพท์แบบเยอะมากๆนะแต่เราก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เขาเลยเปลี่ยนใหม่ให้ครับ ให้เราเรียนรู้วลีต่างๆเลยนะครับ เพราะว่าประโยคที่ใช้ได้จริงเนี่ยมันสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องมาเรียบเรียงใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะเรียนรู้คำว่า apple อย่างเดียวนะครับ ก็ให้เราเรียนรู้เป็นประโยคไปเลย อย่างเช่น I eat an apple every morning นะครับ She bought some green apple. Do you like apple? อะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ท่องเป็นประโยคไปเลยนะครับ เวลาเราใช้ได้เนี่ยก็นึกเป็นพูดเป็นประโยคไปเลย ไม่ต้องมาเรียบเรียงใหม่นะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยมันไม่สามารถแปลเป็นตรงตัวได้เลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ อย่ารอเวลาที่จะเหมาะสมในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้เริ่มต้นวันนี้เลยนะครับ พูดกับตัวเอง คิดเป็นภาษาอังกฤษ ฝึกซ้อมทุกวันนะครับ เพียงแค่ 10 นาทีก็ตามนะครับ หากคุณมีทริคหรือวิธีที่ใช้แล้วได้ผลเนี่ย ก็สามารถแชร์แบ่งปันความคิดเห็นได้เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผมและก็ผู้อื่นนะครับ ที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยกัน ขอบคุณครับผม